เอาละสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผม MRBUK กับ Guardian tales นะครับ กับปัญหาของรูร่านะครับ ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยครับกำลังน่าสงสัยและผมก็ค่อนข้างที่จะ อยากจะรู้มากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ไปต่อกันเลย หลังๆมอนก็เริ่มถึกแล้วนะครับอัศวินผมเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ถ้าได้เปลี่ยนเพื่อนพ้องสัก2คนก็น่าจะดี แต่ที่จะเปลี่ยนอัศวินไปเลยเนาะ คนดูน่าจะปวดหัว โอเค ปั้นไว้ไม่เสียหลายครับ อย่างน้อยๆ ก็ได้ใช้ จริงๆอะนะ มันก็ยังได้ใช้อยู่นะครับ ตามอีเวนต์อะ โอ้โหระเบิดทีเลยนี่ว่า ทำไมถึงใช้เด้งไปวะอ๋อ อันนี้มันใหญ่ๆแปลกๆ หอคอยต้องสาป ดันนี้ได้หนังสือมาให้อีแฟรี่แล้วนะครับ แฟรี่ตั้งแต่ world แรกนู่น แปลว่าหนังสืออีกเล่มนึงอาจจะอยู่ world 4ก็เป็นได้ โอเค ผ่านอย่างรู้เรื่อง ชั้น5แล้วนะ ภาพเหมือนผมกำลังสู้กับอะไรสักอย่างอยู่ เย้ย ดอฟ ใช่ไอ้นักเวทราชนิกูลปะวะ โคตรเท่เลยอะ
เฮ้ยข้ามัวแต่หาทางขึ้นไปที่ชั้นที่5เฮ้ยเลยล่าช้าขนาดนี้ เฮ้ยไม่รู้ว่าศาสตราจารย์กำลังมีแผนอะไรอ่ะแต่ว่าต้องรีบแล้วล่ะนะ ตอนนี้เราต้องเหือก
ใครวิ่งมาวะ
ผี ช่วยด้วย เป็นอะไรไหมอ่ะตรงนี้ไม่มีผีสักหน่อยอ่ะใจเย็นๆก่อนนะ ดูทรงแล้วข้าคิดว่าเขาจะวิ่งล้มหัวฟาดส้นตีนอะไรมาสักอย่างอ่ะ ข้าขอโทษข้าผิดไปแล้วทุกคนกลายเป็นวิญญาณได้หมดแล้วฮะจะพูดอะไรน่ะ นี่เจ้าบอกว่าคนพวกนั้นดูเหมือนวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ฮะคนไม่ใช่พวกนั้นไม่ใช่คนแล้วพวกเขาไม่ใช่คน อย่ามองข้าแบบนั้นนะข้าไม่ใช่ฆาตกรนะข้าไม่ได้ทำอะไรผิดอะ ถ้าได้สติแล้วก็อย่าลืมไปที่ชั้นสองนะที่นั่นปลอดภัย เอ๊ะ เจ้านั่นประสาทหลอนไปแล้วเหรอเนี่ย
อ๋ออาการแบบนี้นะเกิดได้กับพวกที่ไวต่อความเครียดนะเป็นพวกพิการทางสมองอะนะ
ข้าไปก่อนแล้วนะ เอ๊ะอ้าวเดี๋ยวท่านพี่รอเขาด้วยสิข้าไปด้วย
อ้าวเฮ้ยไอ้พวกสันขวานยังอธิบายไม่จบเลยปะโถเฮ้ยกลับมาฟังก่อน
เดินกันเป็นกลุ่มไม่เป็นหรือยังไงวะ ตอนนี้มีเรื่องให้คิดเยอะนะครับทั้ง เฟรมเมลกับ อันพาบาไหนจะโลล่าอีกไม่รู้ว่า ใครแม่งเป็นคนร้ายตัวจริงกันแน่นะ เด้งเอาอ่ะ โอเคขึ้นไม่ได้ ทำไมมันถึงมีกล่องล่อตาล่อใจวางอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย มันน่าสงสัยเป็นบ้าเลยนะเนี่ย อะไรอะ ฮุกช็อต สามารถบินได้ด้วยการเกี่ยวกับสิ่งของหรือตะขอเกี่ยวกับเสา ฮะ เช็ดเข้ตืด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 ฮอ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 ว้าว อ่ะกูเกี่ยวไม่ถึงเหรอไม่ได้เหรอ แงบ เท่านี้ก็อธิบายข้อสงสัยแล้ว หลังจากจบดันนี้เรามีเหตุการณ์ที่จะต้องกลับไปที่เวิลด์2นะครับนะณเผ่าทีทัน สักด่านหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน บอกข้าหน่อยสิ องค์หญิงเหรอ พัชชาฮึบ องค์หญิงเหรอ มาทำอะไรที่นี่วะ ว้าวทำสำเร็จแล้ว
เย้เย่ที่นี่หนังสือเยอะจังเลยนะใช่ไหมล่ะ เจ้าน่ะชอบหนังสือหรือเปล่าข้าน่ะชอบนะ ข้าน่ะอ่านหนังสือก่อนนอนกับพี่ตลอดเลยล่ะ แต่ว่าหนังสือที่นี่มันแปลกๆไปหมดเลยอะว่าไหม นี่สิ ข้าเอาหนังสือสนุกๆให้ดูแล้วแชมเปี้ยนจะปรากฏตัวไหมนะ
เดี๋ยวองค์หญิงมาทำอะไรที่นี่วะ ที่นี่แม่งโคตรอันตรายเลยเนี่ย ไม่ได้อยู่บนปราสาทลอยฟ้าได้ยังไงกันอะ แล้วขึ้นมาถึงชั้นนี้ได้ยังไงวะเนี่ยเพื่อ35ด้วยเก่งนะเนี่ย ประโยคเดิม เดี๋ยวไปให้ไปทางซ้ายนะครับวิ่งขวาเลยทางนั้น เฮ้ยคนยักษ์ ไปไม่ได้ เอาได้นี่วะ ตลากิมาจะทานนะคะมาถึงเลือดใช่ไหม โอ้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 อย่างวะเนี่ยอุ้ยแรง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 จัดเลยโอ้โหหนังสือ
これぐらいお手の物よ。
โอ้ชิตที่นี่งั้นเหรอ กำลังอยากอยู่ดีนะ ว้าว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  เล่มสุดท้ายแล้วปะเนี่ย ปลดล็อกสมุดบันทึกเล่มสุดท้ายแล้ว ว้าว สังหรณ์ใจไม่ดีจัดเลยว่ะ สังหรณ์ใจไม่ดีแบบไม่ดีเลยครับคุณผู้ชม เพื่อคอสตูม แต่ว่าไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของผมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ใส่อยู่แล้ว โอเค เฮ้ยมันแรงจังวะ พวกนี้โหดจัด แย่จริง เบรอ เดี๋ยวจะต้องมีวิธี เยี่ยมเลย ปริศนาเดี๋ยวค่อยแก้นะครับ พากูวิ่งยาวเลยนี่ ว่าไปถ้าเรา มา เราจะวิ่งชนใช่ไหม เมื่อกี้นะไม่เหยียบ เอ้า เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะ โอเค โซฮีกำลังโบกมือจากในกระจกได้รับข้อมูลเกี่ยวกับโลกในกระจก โซฮีกำลังโบกมือในกระจก แต่เมื่อกี้โซฮีอยู่ข้างล่างใช่เหรอวะ ปลดล็อก stage โลกในกระจกแล้ว อ๋อฮะ ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์เข้ามาเกี่ยวใช่ไหม ริวคิอะไรเงี้ยโลกในกระจก ตรงนี้คือคุยทั้งกลุ่มใช่ไหม
พวกวิญญาณแห่ออกมากันไม่หยุดเลยอะ
พวกมันดูอ่อนแรงแต่กลับมีพลังพิเศษนะ การที่ตัวตนที่มีพลังพิเศษพวกนี้ถูกเรียกออกมา ด้วยการอัญเชิญที่ไร้สื่อกลางมันต้องมีขีดจำกัดบ้างล่ะนะ
เอ๊ะสื่อกลางเหรอหมายความว่าไงอะ จะว่าไปแล้วเจ้าคนที่หนีไปเมื่อกี้ก็บอกว่าทุกคนกลายเป็นวิญญาณหมดแล้วด้วยเอ้ยนี่มันยังไงกันนะเธออาจจะกลัวจนคิดไปเองก็ได้นะ เหมือนที่โซฮีบอกไม่ใช่เหรอว่าเธอแค่ขี้กลัวมากเกินไปหน่อยเท่านั้นเองน่ะ
กูบอกว่าอาจจะคล้ายกับคนที่เป็นโรคไวต่อความเครียดต่างหากไอ้สัส
นั่นแหละอันนั้นแหละคล้ายๆกันละน่ะ
ถึงจะบอกว่ามีสื่อกลางแต่การที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นวิญญาณเนี่ยมันใช้พลังมหาศาลเลยนะ ถ้าพลังระดับนั้นล่ะก็คงมีแต่พวกนักเวทที่ออกมาจากตำนานนั้นเนี่ยที่ทำได้นะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเจ้าคนเมื่อกี้ก็แค่ขวัญอ่อนไปหน่อยแค่นั้นเองแหละ
กูก็บอกอยู่ว่ามันคือการไวต่อความเครียดไอชิบหาย
ทะเลาะอะไรกันน่าปวดหัวชะมัดเลยเฮ้ยก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะ ไม่ใช่หรือไง
แต่ว่า วิญญาณที่กูฟันมาทั้งหมดนี่นักเรียนในโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย ดาร์กดีจังเลยนะ โอ้โอเคเพิ่งเห็น โอเค ทีละอย่างแล้วกันเนาะ เฮ้ย ฮึบ อ่าฮะ อือฮึ อืม อือฮึ อืม อือฮึ อืม อ๋ออย่างแฮะ ไม่ได้แฮะ งั้นต้องทางอื่นสินะ ได้มาแล้ว มีหินให้ระเบิดด้วยนี่หว่า แวบ ไม่ได้เหรอ แต่ข้างบนกันหรือ มองแทบไม่เห็นเลยเนี่ย นักเรียนสองคนเดี๋ยวค่อยคุย เคลียร์ไหมนะน่าจะยังไม่เคลียร์
เราควรทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ พวกมักเกิลใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่ก็ยังกล้ามาต่อรองกับพวกเรา
ถ้ามีใครมาเห็นว่าพวกเราเข้าไปจะทำยังไงเล่า
บอกว่าวิญญาณเป็นคนทำสิ
เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกันน่ะ ฟังพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะฮะ
มนุษย์ต้อยต่ำที่เกลียดพวกเจ้า
มีงานที่เหมาะกับเจ้าอยู่พอดีเลยล่ะนะ เอ๊ะแต่ที่นั่นมีแต่เพื่อนๆโง่เง่าเต็มไปหมดเลย
ว่าแต่มันเต็มซะแล้วทำยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าถ้ามีที่ว่างก็จะบอกแล้วกันนะ
ไอ้พวกที่ใส่ไม่ดีเอ้ย รู้ที่อยู่ฐานทัพของเรานักเวทสุดอันตรายแล้ว อ๋อก็คือมันอันตรายชัวร์ใช่ไหม โอ้โหไปซะสูงเลยเว้ยเฮ้ย เช็ดโอเคผมว่าจะต้องกลับมาตรงนี้ทีหลังนั้นเนี่ย ขึ้นไปก่อนก็ได้ เสียง
เจอแล้วศาสตราจารย์เฟเมลอยู่ตรงนั้นไง
ใจเย็นนะศาสตราจารย์ ยืนร้องไห้ไปก่อน หรือนางจะโดนครอบงำ
ศาสตราจารย์เฟเมลกำลังคิดจะทำอะไรกันแน่นะฮะ นักเรียนไปไหนกันหมดบอกมานะ
โอ้โห พวกเจ้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ น่ารำคาญซะจริงเชียว ใครกันแน่ที่ควรพูดแบบนั้นนะฮะ คายแผนลับออกมาได้แล้ว ฮะ ก็ได้ก็ได้ ถ้าพวกเจ้าสงสัยกันขนาดนั้นแล้วก็ข้าจะอธิบายให้ฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะ พวกข้าต้องเสียสละอะไรไปมากมาย แต่ก็ทำการค้นหาคริสตัลที่อัญเชิญเหล่าดวงวิญญาณได้สำเร็จ แล้วจู่ๆข้าก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ฮะ อะไรกันล่ะ ข้าคิดว่าข้าควรทำลายคริสตัลนี่หรือเปล่า ของวิเศษสุดแกร่งที่ควบคุมวิญญาณได้ที่แม้แต่อันพปาก็ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายก้อย ถ้าพวกเราเกิดควบคุมมันไม่ได้ขึ้นมาล่ะ ไปที่อื่นจะไม่ลำบากกว่านี้หรือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เจ้าพยายามจะปลดปล่อยวิญญาณออกมาจากโรงเรียนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่ ยังไงดีล่ะ เพื่อที่จะควบคุมคริสตัลก็จำเป็นจะต้องมีการเสียสละเล็กน้อยนะ พวกเขาควรจะภูมิใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นศิลาฤกษ์ในการเปิดศักราชใหม่ของเหล่านักเวท เจ้า เพราะความทะเยอทะยานของเจ้าทำให้พวกนักเรียนถึงได้ <laughs> ความทะเยอทะยานอย่างนั้นเหรอ ข้าจะคอยดูว่าเจ้ายังจะพูดแบบนี้ได้ไหมตอนได้เห็นพลังนั้นน่ะนะ
แบนชี เฟรมเมล กลายเป็น ประมาทไปหน่อยแฮะ ประมาทเกินไป ไอ้นี่มันคือวงโจมตีปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่มันคือพรมสีแดงไอ้เวนเอ้ย คือพอดีเห็นฟราวี่มันฮิวอยู่นะครับก็เลย
เฟเมลนี่คือจุดจบของเจ้าอีงามไส้
พวกเจ้าเองก็เป็นนักเวทนะ ทำไมกันน่ะ
เบ้อเรื่องนั้นน่ะพวกกูตัดสินใจเองได้ไม่ต้องมาเสียกชู้
เจ๊ข้าจะให้คำแนะนำเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายกันแล้วกัน โรงเรียนนี้ยังมีวิญญาณหลงเหลืออยู่อย่าเพิ่งวางใจไปเลยจะดีกว่าคนแบบนี้ก็ทำได้แค่ขู่ให้คนอื่นกลัวจนถึงวินาทีสุดท้ายเท่านั้นแหละนะ
แล้วที่คนแบบนี้จะซ่อนของเอาไว้ก็ดูออกง่ายจะตายไปอย่างเช่นประตูด้านหลังนั่นไง
ตายเหรอ ตัวนะโดนยำซะขนาดนั้นไม่แปลก เชี่ยนี่มันวงเวทแบบเดียวกับที่อัลฟาบาทำ
นี่คือคริสตัลที่ศาสตราจารย์เฟเมลพูดถึงเหรอเนี่ย
เมื่อกี้เห็นไหมวิญญาณออกมาจากวงเวทนี่ละ
ดูเหมือนว่าคริสตัลนี่จะเป็นแหล่งพลังงานของวงเวทนะ ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมศาสตราจารย์เฟเมลถึงได้ยึดติดกับมันนักพลังไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
โซฮีวางมันลงเดี๋ยวนี้นะ
เง้อข้าขอเอามันไปทำการค้นคว้าไม่ได้หรือไง
ไม่ได้เราต้องทำลายมันและจบเรื่องนี้ซะ
ถ้าอย่างนั้นขอ5 วันไม่สิ5 ชั่วโมงก็พอแล้ว
ไม่ได้เจ้าอาจจะเพี้ยนแบบศาสตราจารย์เฟเมลก็ได้นะ
ยึดเป็ดน่าเสียดายชะมัด
แต่ก็ช่วยไม่ได้นะถ้างั้นทำลายเลยไหม ย่า โอ้วงเวทหยุดทำงานแล้วล่ะนะ ในที่สุดข้าก็ไม่ต้องทนเห็นวิญญาณสยองอีกต่อไปแล้ว
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พวกเราขว้างคริสตัลสร้างวิญญาณทิ้งไปแล้วล่ะนะ
เพราะทุกคนโรงเรียนของเราจึงปลอดภัยอีกครั้ง
ท่านจะให้เหรียญตราตามที่ตกลงกันไว้ใช่ไหม
แน่นอนสิข้าเชื่อว่าอาจารย์ทุกคนก็คงคิดอย่างนี้เช่นกัน
เยี่ยมเลยล่ะฟราวี่งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหม
ไปเหรอไปไหนอ่ะ
ไหนๆช่วงนี้ก็งดการเรียนอยู่แล้วเนี่ยพวกข้าก็อยากจะกลับบ้านนะไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วด้วยละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเจ้าก็กลับมาใช่
แน่นอนอยู่แล้วหรือว่าเจ้าเศร้าที่พวกเรากำลังจะไปอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะเปล่าสักหน่อยอ่ะข้าก็แค่นึกขึ้นได้ว่าวิธีการพูดของเจ้าดูเหมือนชิมแปนซีเท่านั้นเองอ่ะ
เชะก็ได้งั้นไปส่งพวกเราที่ชั้นหนึ่งหน่อยได้ไหม
โถ่เอ้ยขอให้พวกเราได้ไปชั้นหนึ่งทีเถอะนะ
กลับไปชั้นหนึ่ง